คือในละครใช่ไหมเอาในละครไม่เอาชีวิตจริงถือคัดแล้วจะต่อกันก็เรื่องของเขา แต่เอาแค่ในละครนะในละครจบแค่ตรงนั้นไหมครับคริสครับ
หันไปถามตรงนู้นก่อนได้ไหมครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ผิดเทคนิคพี่
พี่ผิดเองพี่
เขา มาจีบผมอ่ะ เขาพี่เขาต้องถามฝั่งนู้นก่อนดิ ถูกต้องไหมถูกต้องไหม เออ
แต่พี่ไม่รู้ว่าใครงับก่อนไง คือบางคนมันถูกกระทำมันไม่มีสิทธิ์เลือก อ่ะเอาสิงโตตอบก็ได้มันจบแค่ตรงนั้นไหม มันจบไหม
จบครับจบ
กี่เทค
โอ้ยเก่งเนี่ยตายคนละเทคเอง
เฮ้ยใครเก่งวะเฮ้ยใครเก่ง เฮ้ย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 ใครเก่งใครเก่งเก่งอะไรเล่นเก่งหรืออะไร
พี่
acting ดีอะไรเงี้ย
acting บ้าอะไรพี่เห็นแต่ inner ล้วนๆ
พี่อะหาเรื่องใส่ตัวแล้ว
ฮะ
โยนมาทำไมยังไม่ตั้งสติเลย
ตกลงมันจบแค่ตรงนั้น
ต้องถามคนที่ชะโงกหน้าเข้ามา
อ้าวเฮ้ยเอาเว้ย วันนี้กูจะรู้ไหมเนี่ย อ่ะ
เอาว่าไงพี่
ไอคนชะโงกหน้าเข้ามา
ครับ
จบแค่ตรงนั้นไหม
เขาบอกว่าให้
มีแค่ปากหรือลิ้นเอาใช่
ไม่
ฮะ เฮ้ยคิดพี่พูดตามตรงมันคือการแสดง
เอาตรงๆเลยนะพี่
ถ้าเกิดจะทำให้เรามี inner เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้
<laughs> ครับ คือพี่
ความรู้สึกคิดอะไรเนี่ย
ผมบอก
พูดนี่คิดอะไรกัน
ก่อน พ่อแม่ผมมาดูนะพี่
คุณพ่อคุณแม่ครับ ผมดีเจอาร์ตครับ คุณแม่จงจำผมว่าผมดีเจอาร์ตนะครับผม ครับ
ครับก็
ทั้งหมดมันคือการแสดง
ทั้งหมดมันคือการแสดงครับที่
คีนูรีฟก็เคยเล่นคุณ
มันเป็นการแสดงที่ต้องใช้ความรู้สึกแสดงครับ
ใช่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น ที่เหลือไม่รู้รู้แค่ว่าตอนนั้นรู้สึก
ครับ
โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับคำถามครับ
ขอบคุณครับ
โอเคนะพี่จบให้สวย